เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเจาะเลือดเกษตรกรและชาวบ้านตำบลคลองนกกระทุงและนำเข้าเครื่องปั่นตรวจหาค่าสารเคมีที่จะแสดงสีแตกต่างกันสีเหลืองคือปลอดสารพิษสีออกเขียวคือร่างกายสะสมสารเคมีการทำเช่นนี้เพื่อให้เกิดความตระหนักรู้ถึงโทษของสารพิษที่ตกค้างสะสมอยู่ในร่างกายทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิต
เราดูพืชผักเราถ้าหนอนกิน ส่วนมากอย่างข้าวเนี่ยที่เขา ทำกันอยู่ณปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีตารางเลยเดือนหนึ่งเขาจะฉีดกี่ครั้งเขาจะมีตารางของเขาเลย แต่ของเราเราต้องดูพฤติกรรมของเราว่าผักเรามันมีหนอนไหม ส่วนมากเราจะป้องกันไว้พวกน้ำหมักชีวภาพป้องกันไว้ก่อน
เราทานทุกวันเราไม่เห็นอะไรนะแต่พอเราเห็นผลที่ออกมาเป็นกระดาษเนี่ยเราจะตระหนักรู้และที่นี่ประสบความสำเร็จ